สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้พามาชมพระเครื่องครับ วันนี้ผมพามาชมนาคปกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ รุ่นเสาห้า คูณพันล้าน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระปกใบมะขามนะครับ ของหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดนะครับ สวยมากครับเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ปกมะขามพิมพ์เล็กนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นเสาห้านะครับ ปลุกเสก ในวันเสาร์ที่ห้านะครับ ชื่อรุ่นคูณพันล้านนะครับ คูณพันล้านปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ สุดยอดวัตถุมงคลนะครับ ที่เพียบเพียบพร้อมไปด้วยพุทธคุณอันเข้มขลังนะครับ พิธีใหญ่นะครับ เหรียญปกมะขาม รุ่นเสาห้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นพิธีใหญ่มากนะครับ ซึ่งหลวงพ่อคูณได้ทำการปลุกเสกนะครับ ท่านได้ตั้งใจปลุกเสกเดี่ยวนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อให้แจกให้กับลูกศิษย์นะครับ อย่างเข้มขลังเลยนะครับ ดูความสวยงามของเหรียญครับ เนื้อนวโลหะครับ สวยมากครับเหรียญนี้ เป็นปกมะขามนะครับ ปกมะขาม คูณพันล้านนะครับ เหรียญนี้ พิธีดีนะครับ ผมว่าเป็นพิธีดีนะครับ ซึ่งหลวงพ่อคูณท่านได้ทำการปลุกเสกนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ปลุกเสกเดี่ยวเลยครับ ที่วัดบ้านไร่นะครับ เมื่อวันที่ห้า นะครับ วันเสาร์ที่ห้า วัน วันเสาร์ที่ห้านะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ แรมห้าค่ำเดือนห้านะครับ นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่เพียบพร้อมไปด้วยพุทธคุณนะครับ อันเข้มขลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโชคลาภนะครับ โชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อคูณท่านได้จัดสร้างเป็นพิเศษเลยนะครับ เป็นพิเศษให้กับแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ได้มีไว้บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล ให้แก่ตนเองและกับครอบครัวนะครับ ท่านได้ทำการปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับ เหรียญนี้เข้มขลังมากนะครับ เหรียญนี้ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ สำหรับเนื้อนี้เป็นปกมะขาม เนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวะนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวะนะ เดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังนะครับ พยายามโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ สวยมากครับ เป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของเก๊ก็มีเยอะนะครับ รุ่นนี้ครับ เก๊เยอะมากนะครับ รุ่นนี้ ของเก๊เยอะนะครับ รุ่นนี้ รุ่นเสาห้านะครับ เสาห้ารวยพันล้านนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ดูตำหนิให้ดีนะครับ เหรียญนี้ เหรียญ ปก ปกใบมะขามนะครับ ดูตำหนิให้ดีครับ ถ้าใครจะเช่าหานะครับ ให้ดูตำหนิให้ดีนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ เหรียญนี้ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เสาห้าหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ คูณพันล้านนะครับ ชมด้านหน้าครับ พระดีพิธีใหญ่ครับ รุ่นนี้ พระดีพิธีใหญ่นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่ครับ หลวงพ่อคูณได้ทำการปลุกเสกเดี่ยวครับ ที่วัดบ้านไร่นะครับ ปลุกเสกเดี่ยวครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกเดี่ยวครับ ปลุกเสกใน ในพิธีเสาห้านะครับ ปลุกเสก ในพิธีเสาห้านะครับ แรมห้าค่ำนะครับ แรมห้าค่ำเดือนห้านะครับ แรมห้าค่ำเดือนห้านะครับ สวยๆเลยครับเหรียญนี้เป็นปกมะขามเนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ ปกมะขามเนื้อนวะนะครับ สวยๆครับเหรียญนี้เดี๋ยวให้ดูขอบตัดนะครับเพื่อนๆพี่ๆ พยายามโฟกัสให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับขอบตัดก็จะประมาณนี้ครับฉีกขาดนะครับขอบตัดครับตัดไม่ขาดครับตัดฉีกนะครับตัดฉีก ของเก๊จะบางกว่านี้นะครับ ของเก๊เหรียญจะไม่หนาขนาดนี้นะครับของเก๊ก็จะประมาณนี้แหละแต่ไม่หนาเท่านะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาของเก๊มาให้ดูนะครับ อันนี้ของแท้ครับดูครับตัด ตัด ตัดฉีกนะครับตัดฉีก นี่ตัดฉีกนะครับฉีกครึ่งเลยนะครับนี่ นี่ครับแท้จากทางวัดครับ จัดสร้างเมื่อปีลึกมากนะครับปีลึกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับปีลึกนะครับ ของเก๊จมูกจะไม่คมนะครับของเก๊จมูกจะไม่คมนะครับดูของแท้ครับ จมูกสันเป็นสันเลยนะครับนี่ครับ ขึ้นเป็นสันเลยครับจมูกครับ นี่ สวยมากครับเหรียญนี้ พิธีเข้มขลังนะครับปลุกเสกใน พิธีเสาห้าครับเข้มขลังนะครับ และก็หลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยวอีกนะครับ ปลุกเสกเดี่ยวที่วัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อคูณปลุกเสกเดี่ยว สวยมากครับ นี่ครับให้ดูชัดๆอีกครั้งนะครับ เป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับ นาคปกมะขามปีสามเจ็ดนะครับ นาคปกมะขาม ปีสามเจ็ดนะครับ หลวงพ่อคูณท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวครับเหรียญรุ่นนี้ ดูหน้าคมชัดนะครับดูหูครับ คมมากนะครับเหรียญแท้ต้องคมนะครับ ชมด้าน ด้านหลังอีกครั้งนะครับชมด้านหลังอีกครั้ง นี่ครับ ของแท้ต้องแบบนี้ครับด้านหลังต้องแบบนี้เท่านั้นครับของแท้ครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ ใครบอกไม่มีเก๊ครับเหรียญนี้ครับ เก๊เยอะมากนะครับ เก๊เยอะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ และเหรียญก็จะ นี่ครับขอบตัดครับ ตัดฉีกนะครับ ตัดไม่ขาดนะครับ ให้ดูชัดๆเลยครับ แท้แน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอเหรียญกี้ไม่เหมือนแบบนี้แน่นอนครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนของผมเอามาให้ดูแน่นอนครับ ถ้าไม่เหมือนให้วางก่อนนะครับ ถ้าแบบนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะผมได้มาจากวัดเลยนะครับ นี่ครับขอบตัดครับ นี่ครับขอบตัดชัดเจนนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ